สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ยามบ่ายใกล้ค่ำนะคะ มินน้อยก็เลิกเรียนแล้วนะคะ อืม เสียงคุยเจ้าเจ้าเลยนะ แม่ดาก็จะมารื้อคอสมอสตรงนี้นะคะ แล้วก็ถอนหญ้าไปด้วยเนาะ รื้อคอสมอสแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วย
กัน
หนึ
หนึ่่
งสอง
งสอง สาม เหนื่อยแล้วอ่ะลุงเล่นไปกระโดดไปลุงเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
พา เอฟ ซี มาดูดอกไม้ก่อน
ดอกไม้สวยมาก
นี่นะ
ค่ะ อุ้ยมันแตกงอกแล้วนี่ นี่ลูก นี่นี่นี่ดูงอกมันสินี่
แล้วลุงเสือก็จะเอาไปปลูกไงเมื่อกี้คุยกับมินน้อยแล้ว
เอาไปปลูกได้แล้วนี่นี่ แตกงอกแล้ว
อ้าวข้างล่างมาถึงพื้นแล้วเบดา
เออ เอ
นู่น
พูดอย่าพูด
อ ฮะ
ฟ้ามาชาลัง
ฟ้ามันจะร้องเหรอลูก ว่าจะมานั่งถอนหญ้าตรงนี้แหละ โอ้
สวยจังเลยอ่ะ
อืม สวย
ระวังหนอนนะ
เพราะว่านี่มันจะลุก
นี่สิ
ไม่กลัวหนอนหรอกค่ะ
มันอยู่ตรงนี้
นี่
ไปดูนะดอกไม้จะสวยหรือเปล่า
เราจะถอนหญ้าตรงนี้แหละ
นี่ไงโอ้โหสวยจังเลย
แล้วก็จะมีดาวเรืองด้วย
ใส่เพื่อนเราใส่ชุดนักเรียน
หันมาก่อนหันมาก่อน
แป๊บนึงลุงเสือตรงนี้นะ
หันมาก่อนแล้วก็ดู
โอ้โห
หันมาก่อน
หญ้านะมันขึ้นดีดีนะเนี่ย
มามายืนถ่ายรูปแป๊บนึงก่อน มา มาใกล้ๆกันก่อน มาใกล้ๆกันก่อน
จะต้องเอา ดึงหญ้าออกนะ เพราะว่า
มาหันมา
เดี๋ยวไปเอา
แป๊บหนึ่ง
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยอันนี้ถึงพื้นแล้ว โอ้โห อันนี้กำลังออกดอก
หมดเวลาแล้วนี่ไงลุงจะจบคลิปแล้วเนี่ย
ไปหาพี่ดาก่อน
หญ้าทำไมมันงามแท้ มีน้อย
ไม่รู้
อ๋อ ดอกไม้ก็งาม หญ้าก็งาม จะทำอย่างไรดี อุ้ยนี่ไง มีดาวเรืองของเราขึ้นอยู่ เราหว่านดาวเรืองไว้นะ
เสียงใครเรียก
ใครเรียก
เสียงใครเรียกหรือเปล่า
นี่ดาวเรืองกำลังขึ้นเยอะเลย อืม มันต้องมีเสียมเพราะว่ามัน ดินไม่เปียกมันจะไม่ดึงไม่ขึ้นนะ มันต้องดินเปียกมันถึงจะดึงขึ้น
ต้อง
สวยมากเนาะ
พรุ่งนี้แหละวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แหละจะได้ถอนสะดวก
เหรอ
หนึ่งสองสาม
เสือ มาดูต้นจานสิ ทำไมมันงามขนาดนี้ทำไมมันเขียวขนาดนี้
มันแตกกิ่งเยอะมากเลยเนาะ
โอ
ดูดิ
้
ใบมันก็จะถึงพื้นอีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย
เนาะมันจะปกคลุมหมดแล้ว
เออ
แต่ค่อยว่า
มันแตกเอาแตกเอาเนี่ยเจอฝนเข้าไปเดือนเดียวเนาะ
แต่ว่าค่อยว่า ค่อยจะ ค่อยจะปลูกเห็ดอุ่มนี้แหละค่อยจองอุ่มนี้
เหรอ นี่เหรอตรงนี้เหรออ๋อ
ค่อยจองอุ่มนี้เออนั่นไงนั่นไงที่เรียงเรียงกันอยู่นะ
เออเนาะ
ค่อยจองอุ่มนี้แหละไปรถตรงไหนคะ
แล้วที่มันที่ที่หนูชอบเล่นเนี่ย
เอามันไม่ถึงลูก ไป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  กำลังไปค่ะ กำลังไปค่ะ โอ้ฝนก็ทำท่าจะตกนะคะ ฝนก็ทำท่าจะตกเนาะ ดอกไม้ก็ มีอันแก่ก็แก่ไปนะคะอันใหม่ก็งอกขึ้นมาทดแทนเนาะ เดี๋ยวแม่ดาจะรื้อนะคะ ส่วน คอสมอสนะคะคอสมอส รื้อออกแล้วก็จะเอา เหลือไว้ดาวเรืองนะคะดาวเรืองแล้วก็ บานชื่นนะคะ อันไหนที่สวยเราก็จะเอาไว้อันไหนที่ไม่สวยเราก็จะเอาออกนะคะให้เหลือไว้แต่ดอกสวยๆจ้า จ้าจ้าจ้าให้เหลือไว้แต่สวยๆงามๆนะคะ แล้วก็หญ้าที่มันเป็นดอกขาวๆนี่แม่ดาก็จะรื้อออกนะคะ รื้อออกเพราะว่ามันจะได้ ไม่ปกคลุมดอกไม้ของเราเนาะ นี่ดอกไม้ของเราก็จะได้สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็จะได้สวยงามก็จะมีแมลงผีเสื้อนะคะ โบยบินนะคะ เยอะแยะนะคะ ไหนไหนดอกไหนสวยบ้าง ดอกไหนสวยบ้างป้าสีสันแจ่มทุกสี สวยทุกสีเลยนะเนี่ย สีส้มก็สวยสีแดงก็สวยสีชมพูก็สวยสีม่วงก็สวย สรุปแล้วก็คือสวยทุกสีนะคะสีขาวนี้โดดเด่นนะแต่ว่า มันยังมีน้อยอยู่เนาะสีขาวยังมีน้อย นั่นไงสีขาวสลับเหลือง นั่นไงสีขาวดอกกีบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หอมดอกโม่นะคะตอนนี้ ดอกโม่กำลังออกดอกหอมหอม หอมมากๆเลย โอ้โหหญ้าตรงนี้งามแท้ ว่าจะมาถอนหญ้านะคะแต่ว่า เรามีอะไรนะ มีภารกิจด่วนนะคะ ฝนก็ทำท่าจะตกเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็แห้งแล้ว นี่นะคะ ก้อนเมฆนะคะฝนทำท่าจะตกเนาะ แต่ก็ไม่ตก ตอนแรกว่าจะมาขุดหญ้าตรงนี้นะคะแต่ว่า เสียมเขาเอาไปเนาะก็เลยไม่มีเสียมว่าจะไปถอนหญ้าทางนู้นนะคะนี่ หญ้าตรงนี้ที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ โอ้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องมากเลย โอ้ยกินขนมจีนแล้ว คือมันเผ็ดมากเนาะจนปวดท้องเลย มันเผ็ดมากจนปวดเอ้า อะไรนั่นน่ะ อุ้ย ลอยเหมือน ลอยเหมือนพญานาคเลย นี่ ว้าว เห็นได้ชัดเจนมากเลย เห็นไหมน่ะ ดอกไม้ในสวนเนาะ ช่วงนี้ก็ดอกกุหลาบก็งามนะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะหญ้าก็ขึ้นเยอะขึ้นไวมากเลยนะคะ ดึงแทบไม่ทันเนาะ ขึ้นเยอะขึ้นไวมากเลย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ